โยสวัสดีครับอยู่กับรายการโชติวัฒน์ครับผมวันนี้เรามา cast เกม Counter Strike Global Offensive นะครับผมมามันกันต่อ มาด่านนี้เลย โอเค วอร์มเสียงแป๊บนึง
White beard, blood satin suit, looking down on me from your sleigh.
มา
All I want.
มาเลือกทีม มา ฝั่งโจรเว้ย ฝั่งผู้ก่อการร้าย จัดปุย ฮึบ อันนี้เว้ย เฮ้ยดูด้วยระวังด้วย มาแล้ว reload โอ้โหโดนดักสองทาง เอาไงดีวะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยววะ มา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 เพื่อ มาถึงก็ headshot กูเลย มีดปะล่ะสัตว์มีดป่ะมีดป่ะมึงเอามีดป่ะล่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยมาถึงก็ headshot กูเลย วางวางวาง reload โอ้เปิดมาตายเลยยัดเป็ด ไม่ไม่คุ้มเลย reload ช่างแม่งเหอะแค่ตอนแรก เปิดมากากก่อนตอนแรก เฮ้ย มัน reload ละ สามเอ้ยอย่างละสามเด้ง ไปเว้ย เห็น มาเปิดมากากเลยมา จัดหนักครับผม เปิดมาตายห่าเลยกาก กูอ่อนให้ก็ได้ แค่ตอนแรกดูรับหลัง sniper ระวังด้วย อือ reload วาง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  มาระเบิดแล้ว ไอ้ ไอ้ reload ไม่ ไอ้ reload เดือดแล้วนะมึง ไอ้ reload เอาคืนครับผม เสียแต้มไปแต่ตอนแรกไม่คุ้มครับผมเอาคืน ฮะ มา ไรเฟิลไปก่อน ไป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  Molotov เฮ้ย นี่ไงเอ้ย reload มีอีกปะวะมีอีกไหมนั่นไงโอเคเพื่อนโซโล่ไปละเออ เออ headshot ล่วงไอ้สัส เหลือสอง วาง ไป reload ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน headshot reload เฮ้ย ไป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  เฮ้ยนี่ไง reload ปืนมันดีดพอเข้าใจอยู่นี่ ไปเว้ย มา อันนี้เราได้เป็น sniper บ้าง โอเค มาคราวนี้ซุ่มให้หมดเลยมากูซุ่มก่อน เฮ้ย ไอ้เกียไม่ถึง มีเปล่าวะ ไม่น่ามี สบายวางนี่ครับรออะไร ไอ้ เคลียร์ โอเคโล่ง อะไรครับผม เออเลย reload มาซุ่ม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  เออเอาว้าว อ่าดีครับ reload โอ้แม่งเลยกู เรียบร้อยโดนเพื่อนสวนกลับ เป็นไงทำงานกันเป็นทีม เป็นระบาย โอ้รอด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  มา sniper รัว ไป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  ระเบิด ทางนี้เว้ย นี่ไง headshot กี่ตัววะ เคลียร์ มีตัวเดียว วาง reload เฮ้ยมันจะลงมาปะวะ มาไม่ได้นี่หว่า เอากูไปดักด้านบนแล้วกัน มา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  สัตว์ มา เออ เพื่อนเหลือกูเหลือสามคนละ เฮ้ยเออ ไปเออเออเออเอสยอดรีโดด จบแบบง่ายๆสวยงาม ระเบิดแล้วเฮ้ยหลบทันปะวะรอดไม่รอดใกล้ อือหือ แม่งเอ้ยเสียเลยมา ไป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  อย่าให้เสียหมานะมึง ทางนี้ มีปะวะ โอเคไม่มีส้นตีนอะไร วาง ไป วิ่งไปดักด้านบน มา เอ้ย เหลืออีกสามตัว กูเฝ้าระเบิดไว้เอง มากันแล้วสินะ ไม่ไง กูดักไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยรีโดด เป็น เฮ้ยเกือบไม่รอด เยี่ยมดิ มา อืมก็จะซื้ออยู่ มา มีด ปั๊บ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 ควงเล่นซะหน่อยควงโชว์ วับ เอเว้ย โอ้โหเยี่ยมรีโหลด อืมเสร็จไปตัวหนึ่งแล้ว เดินมาปะวะ นั่นไงเออ ดีกูเปิดทันนะผมไป วาง ไป รีโหลด กูไปซุ่มด้านบนเว้ย มาลงมาลงมา มาดิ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  เฝ้าไว้เนี่ยแหละ มา มา โดนเพื่อนเก็บไปละ เรียบร้อยสวนมาสวนกลับ เรียบร้อยโดนเก็บ ไปเว้ย เพน มาตัดเสน มา ไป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  เฮ้ยดูด้วยมีไหม ไม่เจออะไรวางครับผม วาง ไป ฮึบ มามามาหัวมามาหัวมา นี่ไง อุ้ยเกือบตายโอ้โห รีโหลด ซ่อนก่อนซ่อนก่อน นี่ไง เฮ้ยหลบ รีโหลด นี่ไง ไม่รอด เพน นั่นแหละตายตอนจบ เป็นไงล่ะเบิง มาต่อไปเปลี่ยนฝั่งครับผม
All right. Merry Christmas.
สามสองหนึ่ง มาฝั่งต่อไป ฝั่งตำรวจบ้าง
Let's go.
ไปกัน ดูดิ โล่งโล่ง
Report in.
รายงานด้วย
All clear.
เคลียร์
Anyone hear that?
ไปทางโน้นดิมีอะไร วางระเบิดแล้ว เอ้ยได้ยินเสียง มาบอมเอ เอ้ย
Defusing the bomb.
ลูกระเบิดก่อน ถ่วงเวลาให้ reload เรียบร้อย Headshot reload เยี่ยมมากพวก Headshot มา เปลี่ยน นี่เลย ไปก่อน เอาก็เป็นทางอ้อมนี่หว่า ก็เป็นทางเดียวกันนี่ ไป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 
Grenade out.
ระเบิดเอา
I need help. Do you read?
โอ้ headshot แม่นพอดีเลย
I need help.
เฮ้ยเพื่อนส่งเวลาไปก่อน เดี๋ยวให้ไปเปิดทีหลัง แต่ว่า พออยู่ด้านบน reload
Under fire.
มั่วเลย เฮ้ย
In. Three guys left.
มันอยู่ด้านบน เฮ้ย ไม่ไง ไม่ไง reload
Two guys left.
เหลือสองตัว มั่นใจ มั่นใจครับผมไม่ขึ้น reload
Only one guy left.
เหลือตัวเดียวแล้ว ไหนวะ เคลียร์ เช็คให้รอบคอบ ระวังด้วย
Watch out, sniper!
ระวัง sniper โดนไปแล้ว เฮ้ยยีเสียงตีนวะ ไหนวะ เฮ้ย เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วเกือบแล้ว อะไร วางอะไรครับผมเสร็จดีครับ reload
We got them all. Let's defuse that bomb.
เรียบร้อยเสร็จโต โอ้ยดีสังเกตก่อน ไปละ มา ฟามาครับผม
Let's do this and get back in time for chow.
ไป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  ขึ้น
Throwing fire.
ระเบิด ผ่านไปได้สบายครับผมไม่เจ็บด้วย
Check in.
เช็คก่อน
Did you hear that?
ไม่มีอะไร เอ๊ะเริ่มยิงกันละ มา ไปทาง เอ วางระเบิดแล้ว เฮ้ย ยิงใครยิงวะ
Roger.
อะไรอะไรแว่วๆวะ ไม่ไง ไม่ไง
They're down to two.
วางไปบอมบี ทันปะวะ reload
Defusing.
โอ้โดน headshot ไปแล้ว
Stay sharp.
เดี๋ยวคุ้มกัน ให้
Still one left.
เหลือตัวเดียว เรียบร้อย ไม่ไงคือเก็บไปด้วยไม่ให้รอด reload มา เปลี่ยน
Push, push, push.
ไปไปไป ไปเว้ยฮึบ
Smoke!
ควัน
Status. We're clear.
เคลียร์
Anyone hear that?
ไม่มีอะไร นั่นไงไม่มีอะไร เออ reload วางระเบิดแล้ว
Affirmative.
เอ้ย
Three guys left.
reload
I need help.
ช่วยที นี่ไง โอ้โหสไลด์เรียบร้อยเบิ้ลเลย
Nice shot.
เยี่ยมมาก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่
Defusing.
โอเคเพื่อนกูเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นไงมึงเบิ้ลคู่ มา ทีเก้าสิบ
Move it, move it.
ไปไป เฮ้ย
He's got the bomb.
ระเบิดอยู่นี่ บุกเลย
Bomb has been dropped.
reload ไม่อ่ะ reload
Two tangos left.
ระวังตัวด้วย ไหนว่า ขึ้นมาแล้วไม่อ่ะ
They've got the bomb.
reload
I got one guy left.
เหลือตัวเดียว เรียบร้อยทำงาน full team
Good job, everyone.
เยี่ยมมากเรา มา พักครับผม
Move it!
ไป
Throwing grenade.
ระเบิด อุ้ยโอ้โหระเบิดสวน อ้าว อ้าวรวมไปละสอง เอ
The bomb plant dropped.
อ สวนกลับ
Be guarding the drop bomb.
โอ้ย reload ข้างหลัง
Watch out. I need help. Do you read? I need help.
เกือบแล้ว อ้าวหลบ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 โอ้โหแม่งหลบเก่งว่ะ โอ้โห reload เฮ้ย reload โอ เคเหลือตัวเดียวแล้ว เก็บเอง เอาไปไหนแล้ว ไหนสัตว์ วัน
Laying down smoke.
นี่ ไอ้ reload โอ้โหระเบิดซ้ำ ดีกว่าพันอื่นเว้ย มา เปลี่ยน
Go, go, go.
ไปไปไป ไปเว้ยระวังนะเว้ย
Grenade out.
ระเบิดแล้ว
Grenade out.
ระเบิดแล้ว นี่ไงเปิ้ลเลยเออ reload
Three to go.
สามตัว
I see. I'm getting smacked. Clear.
มาเอาเราไปช่วย อยู่ไหน ไม่อ่ะเออ มาเลยครับมาเลยครับมามาดิมาดิครับ reload
Good job, everyone.
เป็นไงเก็บได้หมด ฮึบฮึบอย่า มาตัดสินแล้ว ใช้ปืนเดิมนี่แหละไป วับ ไปเว้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่ ด้านข้าง ไม่มี วางระเบิดแล้ว
All clear.
เคลียร์ reload
Roger that.
รับทราบ แย่แล้วเพื่อนโดนยิง
Roger that.
รับทราบ นั่นไงเจอแล้ว
Three left.
เหลือสองตัว
That makes two left.
ไม่ไง โอ้โหแฟดเอ้ย
You're on it.
เหลือวะ เอ้า ยิงพวกเดียวกันอีก
Still have one out there. I'm defusing the bomb.
reload อืม
I got your back.
เรียบร้อย
For Christmas
จบครับผมอ่าก็จบไปแล้วครับผมสำหรับใครชอบใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยครับผมสำหรับรายการเชิญไว้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ